สวัสดียามเช้ากันค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะนำเทคนิคดีๆนะคะ3ข้อมาเล่าสู่กันฟังนะคะเทคนิคในการตัดแต่งกุหลาบนั่นเองนะคะกุหลาบที่เราจะมาตัดแต่งในวันนี้นะคะก็เป็นกุหลาบที่เราปลูกในกระถางนะคะทั้งหมดก็เป็นกุหลาบทรงพุ่มทั้งหมดเลยเนาะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะบอกสายพันธุ์เขานะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือสายพันธุ์ไอซ์เบิร์กเนาะ Brilliant Pink นะคะ Iceberg Brilliant Pink ส่วนกระถางที่เห็นนี้ก็คือ Princess de Monaco นั่นเองนะคะและกระถางสุดท้าย ก็คือ Flamingo นะคะ ก็จะพามาตัดแต่งวันนี้นะคะก็4กระถางนะคะเป็นกุหลาบทรงพุ่มงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะทุกคนก่อนที่เราจะพาไปตัดแต่งเนาะเราก็ต้องมาเด็ดใบนะคะริดใบออกให้หมดนะคะเพื่อที่เราจะ ได้เห็นง่ายๆนะคะว่าเราจะตัดแต่งตรงไหนบ้างนะคะพอเด็ดใบออกก็จะดูโล่งๆโปร่งๆแบบนี้นะคะก็จะสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะ ว่ามีกิ่งไหนบ้างที่เราควรที่จะตัดเขาออกค่ะทุกคนงั้นเรามาเริ่มเทคนิคแรกที่เราใช้ในการตัดแต่งกุหลาบนะคะ เทคนิคที่1นะคะก็ตัดแต่งกิ่งนะคะกิ่งที่ตายแล้วกิ่งดำหรือว่ากิ่งที่เป็นโรคเนาะ เทคนิคที่2นะคะ ตัดกิ่งกุหลาบนะคะที่ไขว้กันนะคะที่เขาไขว้เหมือนตัวกากบาทนะคะเพื่อที่จะไม่ทำให้กุหลาบนะคะเป็นแผลค่ะถ้าไม่ตัดเขานะคะเขาไขว้กันเวลาลมมาแรงๆนะคะก็จะทำให้เกิดการเสียดสีนะคะเสียดสีมากๆกุหลาบก็จะเป็นแผลและก็นำมาสู่การเป็นโรคได้ค่ะ ส่วนเทคนิคที่3นะคะก็คือตัดแต่งกิ่งกุหลาบให้โล่งโปร่งนะคะมีแสงแดดส่องถึงค่ะวิธีนี้นะคะก็จะช่วยลดการเกิดเชื้อรานะคะถ้าเกิดว่ามีกิ่งเยอะๆนะคะมีใบเยอะๆไม่โล่งนะแสงแดดส่องไม่ถึงก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายๆเนาะ ค่ะและนี่นะคะก็คือเทคนิคดีๆนะที่เราอยากจะนำมา แชร์ให้ทุกคนรู้นะคะว่าเราใช้เทคนิคแบบไหนนะคะในการตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะเทคนิคนี้นะคะเราก็ไม่ได้คิดเองนะคะเรานำมาจากหนังสือนะคะที่เราอ่านนะคะค่ะหนังสือนี้นะคะก็มีชื่อว่า The Complete Gardener นะคะเขียนโดยนะคะคุณมอนตี้ดอนนะคะเป็นชาวอังกฤษนั่นเองนะคะหลายๆคนน่าจะทราบกูรูท่านนี้ดีนะคะเป็นนักจัดสวนตัวยงนะและก็เก่งนะคะในเรื่องการดูแลต้นไม้ เรื่องกุหลาบอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะทีนี้พอทราบเทคนิคดีๆแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาลงมือทำกันเลย ที่ทุกคนเห็นนะคะ เราก็กำลังตัดแต่งนะคะ กิ่งที่มันแห้งแล้วนะคะ เราดู light prune นะคะ หรือว่าตัดแต่งแบบ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่ากุหลาบที่เราตัดแต่งนี้นะคะ ไอซ์เบิร์กก็ปลูกได้ประมาณ 1 ปีนะคะ เราก็จะไม่ทำอะไรกับเขามากนะคะ light prune ก็คือตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่แห้งนะคะ กิ่งดำหรือว่ากิ่งเป็นโรคอย่างที่เรากล่าวไว้เนาะ ค่ะ ก็มาดูตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดแต่ง กิ่งนะคะ ที่มันเยอะเกินเห็นไหมคะ ก็จะเลือกสักหนึ่งกิ่งนะคะ ที่แข็งแรงเนาะ แล้วก็ที่เห็นนี้ก็คือ เห็นไหมคะ กิ่งบางกิ่งนะคะ ก็เราก็ต้องดูนะคะ ตาเขาจะแตกมาตรงไหน เราก็เลือก ตัดตรงนั้นค่ะ อย่างเช่นตรงนี้เราจะให้ กิ่งเขาขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่เสียดสีกับอีกกิ่งหนึ่งเนาะ ค่ะ ก็มาดูทางฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เราก็จะ ตัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัดด้านบนเหนือตานะคะ เวลาตัดก็ตัดเฉียงๆนะคะ เห็นไหมคะ เฉียงๆลงมานะคะ ลงมา 45 องศานะคะ เพื่อที่จะให้ กิ่งกุหลาบนะคะ แตกออกมาด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ กุหลาบที่เราตัดแต่งไปเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราเก็บเอาไว้ให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าเวลาเขาแตกกิ่งออกมาเขาจะแตกแบบไหน หรือว่าก็จะเด็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ กิ่งเขาแห้ง ค่ะเพื่อนๆ ถ้ากุหลาบโตเต็มที่นะคะ เราก็จะดู hard prune นะคะ หรือว่าตัดหนักนั่นเองนะคะ ก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งของต้นกุหลาบนะคะ อย่างที่เรา ทำให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เราตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราเคยถามกูรูนะคะ ชาวออสเตรเลียนี่แหละค่ะ เราไปเยี่ยมเยียนทัวร์สวนกุหลาบเข้ามานะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ตัดหนักนะคะ เพราะว่าที่ออสเตรเลียอากาศร้อนนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิร้อนระอุนะคะ แล้วเชื้อราเกิดยากมากๆ ร้อนแห้งอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็จะ ทำตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ก็3เทคนิคนะคะ ที่เราใช้มาโดยตลอดเนาะ ก็ อีก3กระถางนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเด็ดใบนะคะ หลังจากนั้นก็จะดูนะคะว่าเราจะตัดแต่งตรงไหนบ้างนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่เน่านะคะ กิ่งที่ตายแล้ว แล้วก็ตัดแต่ง กิ่งที่ไม่สมบูรณ์เนาะ กิ่งที่ไขว้กันนะคะ แล้วก็ทำให้เขามีความโล่งโปร่งสบายนะคะ มีแสงแดดส่องถึง เพื่อที่จะช่วยนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ ลดโรคนะคะ ลด แมลงนะคะที่จะมากัดกินกุหลาบนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็คือกุหลาบฟลามิงโก้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูนะคะว่า เราจะตัดแต่งเขานะคะ แบบไหน ก็ตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราดูทรงเขาแล้วก็ เขาก็ไม่ได้เป็นโรคแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็จะมีกิ่งนะคะ กิ่งที่ไขว้กันแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยเห็นไหมคะ ไขว้กันก็จะทำให้เกิดการเสียดสีนะคะ ในอนาคตเขาก็จะเกิดแผลแล้วก็อาจจะเป็นโรคแล้วก็เน่าตายได้นะ เราก็จะมาเลือกกิ่งกันนะคะ ด้านบนหรือด้านล่าง เรา ดูแล้วนะคะ กิ่งด้านบนก็จะแข็งแรงกว่าเนาะ เราก็จะตัดด้านล่างออกนะคะ เห็นไหมคะ ก็ตัดไปเลยนะคะ เหนือตา แล้วพอ กุหลาบกิ่งใหม่ออกเขาจะออกมาด้านข้างนะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะกุหลาบฟลามิงโก้นะคะ เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ เป็นกุหลาบตัดดอกนะ หลายๆคนอาจจะได้เห็นคลิปช็อตที่เราทำให้ทุกคนดูนะคะ กุหลาบเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นกุหลาบนะคะ ลองเข้าไปดูในช็อตนะคะ กุหลาบเขา เป็นกุหลาบตัดปักแจกันนะคะ สีชมพูหวานแหววสีนะคะ Coral Pink นะคะ เหมือนสีของนกกระยางเลยนะคะ ทุกคน ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าเขาเริ่มมีดอกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูแห่งการตัดแต่งกิ่งเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินดูผลงานนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือกุหลาบไอซ์เบิร์กนะคะ Brilliant Pink นั่นเองนะคะ ดอกเขาเป็นดอกสีชมพูนะคะ อมขาวนะคะ ต้นนี้นะคะก็คือกุหลาบPrincess de Monaco นะคะ และที่เห็นก็กุหลาบฟลามิงโกเนาะ กระถางสุดท้าย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางด้านหน้าสุดก็ไอซ์เบิร์กเหมือนกันนะคะ สายพันธุ์เดียวกันกับอีกกระถางหนึ่งนะคะ ก็คือ Brilliant Pink นั่นเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ Everlasting นี่ก็คือ ยืนหนึ่งมากๆเลยนะคะ ในสวนเราฉากหลังนี้ก็คือสวยไม่ไหวละ อันนี้ก็คือกุหลาบนะคะ ทรงพุ่มอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราอยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือ Princess Alexandra of Kent นั่นเองนะคะ เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือ กุหลาบ Earth Angel นะคะ ดอกเขาเป็นสีขาว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกุหลาบเลื้อยกันบ้างนะคะ กุหลาบเลื้อยนะคะ เราก็มีริเนนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนี่นะคะ ริเนที่เราจับเขาพันขึ้นเสานะคะ ก็ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน ประมาณครึ่งของเสาแล้วนะ กุหลาบนี้ก็ประมาณปีครึ่งนะคะ ริเนก็จะมีพอมพาเนล่านะคะ เราจับเขาพันร่วมกันกับริเนนะคะ แล้วก็มีจูดนะคะ อยู่ด้านนี้ จูดยาวมากๆเลยนะ จูดดีออฟสกัวนะคะ กลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือโกบันนี่นั่นเองค่ะ ดอกเขาเป็นสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ลำต้นเขาแข็งแรงมากๆเลยนะทุกคน ผึ้งมาพอดีนะคะ ผึ้งนี้แบบ เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ที่สวน เพราะว่าเราอยู่กันในฤดูใบไม้ผลิกันแล้วนะทุกคน เขาเรียกว่าสปริงนะคะ ที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกไม้นะคะ ก็เบ่งบานสะพรั่งเลยนะคะ ดูสิคะ สีสันต่างๆนานานะคะ โอ้โห เห็นดูผีเสื้อก็มานะคะ ผึ้งเอยอะไรเอยผีเสื้อนะคะ ต่างๆนานาก็แวะเวียนมาเยี่ยมสวนเรานะคะ ตอนเช้าๆก็จะมีนกนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะ ถ้าเราถ่ายทำเดี๋ยวเราจะอัปโหลดให้ดูนะคะว่ามีนกอะไรมั่ง ตอนนี้ก็จะพามาดูกุหลาบนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ก็มีเยอะเลยนะคะในสวน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปอาจจะยาวไปเนาะ ต้นนี้นะคะก็คือกุหลาบไอซ์เบิร์กนะคะ แบบเลื้อย ไอซ์เบิร์กสีขาวนะคะ โอ้ เหลือไปเห็น ป๊อปปี้ ดอกป๊อปปี้สีแดงนะคะ ดอกแรกของปีนะคะ ป๊อปปี้มาแล้วนะทุกคน ก็ เริ่มร้อนป๊อปปี้เขาก็จะเบ่งบานนะคะ ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเราก็จะพามาชมมาดามไอแซคกันนะคะ เป็นกุหลาบหนึ่งในกุหลาบที่เราชื่นชอบมากๆด้วยความสวยแล้วก็ความหอมของเขานะคะค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็หวังว่าเทคนิคที่เรานำมาแชร์นะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่ชื่นชอบในการปลูกกุหลาบนะ ลองนำไปใช้ดูกันนะคะ มี ผลแบบไหนก็ลองมาเล่าสู่กันฟังได้นะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ <laughs>